สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมนายชูศักดิ์เวียงนนท์นักวิชาการโรงงานน้ำตาลไทยอุดรครับ ก็เนื่องด้วยช่วงนี้ฝนก็เริ่มจะทิ้งช่วงแล้วครับ ดินก็หมาดแล้วเนาะ ทางโรงงานของเราก็จะเริ่มเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกอ้อยแล้ว แล้วก็ ท่านใดที่สนใจจองพันธุ์หรือมา จะใช้พันธุ์ของโรงงาน ก็ควรที่จะเตรียมดินได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางโรงงานของเรากำลังจะปล่อยพันธุ์แล้ว ต้องเตรียมแปลงของท่านให้พร้อมครับ โดยวันนี้จะมาพูดเรื่องถึงการเตรียมดินนะครับ ก็เตรียมดินก็มีหลายๆศาสตร์มากมาย แต่ว่าวันนี้จะมาพูดกันหลักๆสามวิธีการครับ โดยวิธีการแรกก็ทั่วๆไปนะครับ ไถผานสามสองครั้งพลิกหน้าดิน และจากนั้นก็ไถพรวนเพื่อปิดความชื้น สองครั้ง แล้วค่อยทำการปลูกอ้อย ส่วนวิธีการที่สอง คือท่านใดที่อยากจะลงริปเปอร์ วิธีการนี้โดยจะลงริปเปอร์สองครั้ง โดยแต่ละครั้งจะไถตัดกันให้เป็นกากบาทนะครับ จากนั้นค่อยทำการไถพรวนปิดหน้าดินสองครั้ง แล้วค่อยลงการปลูก ส่วนวิธีการของโรงงานของเรา โรงงานของเรา จะมีวิธีการโดยใช้ mini combine ครับ ซึ่งวิธีการนี้จะช่วยลดต้นทุนการไถเตรียมดินได้ โดยอันดับแรกเราจะทำการไถพรวนดินสองครั้ง เพื่อให้ดินร่วนซุย จากนั้นค่อยลง mini combine หนึ่งครั้ง แล้วค่อยทำการปลูก โดย mini combine นี้ จะมีทั้งริปเปอร์แล้วก็ ผานพรวนอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้ลดการทำงานของรถไถ โดยสามารถลงหนึ่งครั้งสามารถทำได้สองงาน จึงทำให้ต้นทุนในไร่นั้นลดลง เป็นไงบ้างครับแต่ละวิธี ท่านใดที่สะดวกวิธีไหน หรือสามารถทำวิธีไหนได้ก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ปีนี้เอลนิโย ความแล้งยาวนาน พืชเราจะกระทบแล้ง อ้อยของเราเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นการเตรียมดินนั้นสำคัญ ต้องรีบเตรียมดินปลูกให้เร็วเพื่อให้อ้อยงอกได้ดี ลดการกระทบแล้งได้ครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ผลผลิตของอ้อยเรา สูงขึ้นได้ครับ อย่าลืมนะครับ